ผมขอเริ่มต้นจากทางด้านบอกข่าวเล่าแจ้งก่อนนะครับว่ามีกิจกรรมที่น่าสนใจของจังหวัดอุบลราชธานีเราเป็นเรื่องอะไรนะครับนำมาแจ้งกันนะครับในบ่ายของวันนี้ครับก็เป็นเรื่องราวที่จังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับได้มีการจัดกิจกรรมเรียกว่าเป็นการประเมินผลงาน จังหวัดสะอาดครับซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยเขาได้มีการประกวดกันนะครับ โดยในวันนี้ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีครับนายแพทย์อรรถพลแก้วสำริดนะครับรองอธิบดีกรมอนามัยได้เป็นประธานอนุกรรมการตรวจประเมินพร้อมคณะกรรมการลงพื้นที่เพื่อตรวจประเมินการจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดสะอาดในระดับประเทศประจำปี 2565 นะครับรอบตัดสินกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและก็นางสลิสา ภิรมย์รัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานีให้การต้อนรับครับ สำหรับการประกวดนะครับสำหรับการประเมินการจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดสะอาดนะครับ ในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งก็มีจังหวัดที่ผ่านรอบของการคัดเลือกนะครับ อีสานเรานี้คือมีทั้งหมด20จังหวัดนะครับมีทั้งหมด20จังหวัดแต่ว่าจังหวัดที่ผ่านการคัดเลือกในนามของตัวแทนของอีสานบ้านเฮานะครับผ่านเพียงแค่4จังหวัดทีนี้เขาก็จะมีการวัดออกมาว่าใน4จังหวัดนี้ลำดับที่1ได้แก่จังหวัดอะไร2 3 4ครับนี่เป็นการประเมินนะครับ ซึ่ง4จังหวัดนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดยโสธรและก็จังหวัดสกลนครเป็นตัวแทนของ20จังหวัดครับ โดยในวันนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้รับการตรวจพิจารณาในรอบตัดสินครับเพื่อจัดลำดับจังหวัดที่มีการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดดีเด่นตามเกณฑ์ของการประกวดการจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดสะอาดในระดับประเทศครับ โดยทางด้านกระทรวงมหาดไทยนะครับโดย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดประจำปี 2564 และก็ถึงปีพ.ศ. 2565 นะครับโดยมีกรอบของการดำเนินงานนี้ด้วยกัน3ระยะนะครับ นั่นคือ ระยะต้นทางนี้ก็เป็นการลดปริมาณของขยะและก็เป็นการส่งเสริมการคัดแยกขยะซึ่งก็ใช้หลัก3ชนะครับได้แก่ใช้น้อยใช้ซ้ำและก็นำกลับมาใช้ใหม่ครับ อันนี้คือต้นทางส่วนกลางทางก็จะมีการจัดทำนะครับระบบของการเก็บขนอย่างมีประสิทธิภาพและก็ปลายทางก็ขยะมูลฝอยจะได้รับการกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับนี่เป็นหลักของกรอบของการดำเนินงานของจังหวัดสะอาดนะครับมีต้นทางกลางทางและก็ปลายทางครับ ส่วนการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการดังกล่าวนะครับจังหวัดเองก็มีบทบาทสำคัญในการดำเนินการร่วมกับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ประชาชนในพื้นที่ก่อให้เกิดนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมทั้งนี้เพื่อเป็นการติดตามประเมินผลการจัดการขยะมูลฝอยตามแผนปฏิบัติการข้างต้นจึงได้มีการจัดการประกวดการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนใช้ชื่อว่าโครงการจังหวัดสะอาดประจำปี 2565 ขึ้นเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและก็เป็นการประกาศเกียรติคุณให้แก่จังหวัดที่มีการจัดการขยะมูลฝอยเป็นไปตามเกณฑ์เป้าหมายที่วางเอาไว้ครับรวมถึงเป็นแบบอย่างให้แก่จังหวัดอื่นๆนะครับ ดำเนินการรณรงค์และก็บริหารจัดการขยะมูลฝอยให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นและก็ในโอกาสนี้นะครับประธานอนุกรรมการการตรวจประเมินได้กล่าวแสดงความยินดีกับจังหวัดอุบลราชธานีครับนะฮะได้กล่าวแสดงความยินดีกับจังหวัดอุบลราชธานีที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่รอบของการ ประกวดในระดับประเทศของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็แสดงว่าใน4จังหวัดนี้ถ้าเปิดตีความแล้วนะครับใน4จังหวัดนี้อุบลเราน่าจะอยู่ลำดับที่1ครับเป็นตัวแทนของกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งถือได้ว่าเป็นจังหวัดสะอาดต้นแบบของภูมิภาคครับทั้งในด้านของการขับเคลื่อนและก็การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติจากการขยะมูลฝอยชุมชนการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอยการนำนวัตกรรมหรือว่ากิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์มาใช้ในการจัดการขยะมูลฝอยนะครับและก็การจัดการขยะอันตรายของชุมชนการจัดการขยะในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด -19 และก็ไปจนถึงการรักษาความสะอาดและก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของพื้นที่ นะฮะ ของอุบลเราใน4จังหวัดนี้นะครับ ก็4จังหวัดนี้ก็ประกอบไปด้วยคือเป็นตัวแทนของภาคอีสานนะครับใน4จังหวัดนี้ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดยโสธรและก็จังหวัดสกลนครจากทั้งหมดนะครับ20จังหวัดคัดเอาไว้4จังหวัดครับและก็ใน4จังหวัดนี้ปรากฏว่าอุบลเรานะครับได้เป็นอันดับ1ครับเป็นตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการ ไปประกวดจังหวัดสะอาดในระดับประเทศต่อไปครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีนะครับกับเรื่องราวของทางด้านกิจกรรมนะฮะจัดการขยะครั้งนี้ครับนะฮะนี่ก็เป็นข่าวดีนะฮะในบ่ายของวันนี้ครับ เราไปที่ทางการพยากรณ์อากาศนะครับอุณหภูมิของจังหวัดอุบลราชธานีเราในช่วงเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าเวลายังไม่อัปเดตนะฮะยังเป็นเวลา 13 นาฬิกาครับอุณหภูมิอยู่ที่ 33.0 องศาเซลเซียสส่วนเมื่อเช้านี้อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ 25.3 องศา แล้วก็เมื่อวานนี้สูงสุด 31.8 ครับพระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้ที่หาดคูเดือนะครับ 18:35 น.ไปขึ้นพรุ่งนี้เช้าที่ผาชนะใดเวลา 5:45 น.ครับ ในขณะเดียวกันนะครับไปที่ข้อมูลอุบัติเหตุนะครับจากไทย ISC ศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุเพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนนะครับตั้งแต่เวลา 6 ทุ่มเป็นต้นมาจนถึงเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ครับมีคนไทยเราตายคาที่ทั่วไทยไปด้วยอุบัติเหตุและก็บาดเจ็บนะครับจากอุบัติเหตุครับ วันนี้นะตั้งแต่ 6 ทุ่มมาจนถึง 4 โมงเย็นวันนี้ตายไปแล้ว 26 รายครับบาดเจ็บไป 1,565 คนส่วนเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันอังคารนะครับตายคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้นจำนวน 44 รายและก็บาดเจ็บไป 2,647 คนครับตัวเลขตายสะสมนะครับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมาจนถึงวันจันทร์สัปดาห์นี้คนไทยเราตายด้วยอุบัติเหตุคาที่นะครับ 8,421 รายครับบาดเจ็บสะสมรวมแล้ว 59,893 คน เป็นตัวเลขที่น่าตกใจอยู่เหมือนกันนะครับและก็คำพูดของพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะที่ผมย้ำอยู่เสมอนะครับคนตายและบาดเจ็บจากสงครามยังไม่มากเท่ากับคนตายและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในประเทศไทยและก็อุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมเป็นเรื่องของความประมาทล้วนๆครับนี่เป็นคำพูดของพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะครับ